ดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชม ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นในส่วนของ นิสสัน เอ็กเทล นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ราคาอาจจะเกินจากที่เคยลงมาหน่อยนะครับ แต่รับรองว่าราคาน่าฟังแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ สองจุดห้า เบนซินนะครับ สภาพพร้อมใช้งานรถบ้านแท้นะครับ ถ้าใครสนใจไปทดลองขับได้เลยนะครับ รถอยู่กรุงเทพ ราคาเปิดไว้ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ราคาแบบนี้นะครับ นี่คือรถปี สองพันแปด นะครับ ต้องบอกว่า โอ้ คุ้มมากๆนะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆเลย ลองไปทดลองขับดูนะครับ สีดำดุสวยมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนกับพื้นที่ของรถ และยิ่งราคาที่เปิดมาแบบนี้นะครับ โอ้โห รับรองว่า ใครมีเงินอยู่นะครับ หรือมีทุนสำรองอยู่นะครับ ซื้อเลย ขอบอกว่าซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ระบบไฟฟ้า Central Lock AIRBag ABS นะครับ เอาเป็นว่าเอามาฝากนะครับ ราคาอาจจะเกิน แต่ต้องบอกว่าคุณภาพเทียบกับปีนี้ถือว่าใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ รถทรงนี้สวยนะครับ บึกบึนอึดทนถึกอยู่แล้วครับ ในส่วนของนิสสันนะครับ แต่ด้วยค่านิยมเขาไม่ค่อยจะสนใจกันนะครับ เราเล่นงบแบบนี้คุ้มแน่นอนครับ ในราคาและคุณภาพของนิสสันนะครับ ภายในสวยงามนะครับ ลองไปชมไปทดลองขับได้เลยนะครับ แล้วท่านจะติดใจแน่นอน ผมเคยนั่งเคยขับครับ มันมากเลย ตอนนั้นไม่ใช่น้ำมันเราครับ น้ำมันคนอื่นเลยเหยียบเต็มที่ ก็ <laughs> ถ้าใครสนใจก็ลองไปชมดูนะครับ ไปทดลองขับแล้วท่านจะรู้ว่ามันน่าใช้จริงๆนะครับ และถ้าใครต้องการประหยัดผมก็แนะนำได้ทางเดียวครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ครับ ก็ประหยัดแน่นอนนะครับ ไปทดลองขับดูก่อนครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปเจรจาดูนะครับ ผมว่าราคาที่ท่านเจรจาน่าจะลงได้อีกนะครับ รถสภาพสมบูรณ์แบบนี้สวยขนาดนี้ หน้าเดิมหลังเดิมไม่เคยชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาห้องนี้มาช่องนี้นะครับ เป็นรถที่ประหยัดมากๆในราคาเมื่อเทียบกับปีนะครับ แต่เรื่องของน้ำมันก็ไปพิจารณากันอีกทีนะครับ อันนี้เอามาฝากนะครับ ราคาแบบนี้ไม่ค่อยเจอแน่นอน รับรองว่าหาไม่ได้